ที่เดิม ที่เดิมห้อง เฮ้ยมันเปลี่ยนสี
ครีมโซดา
This is an automated message for all patients who attempted to use an alternate pathway to access the next phase of Somnasculpt therapy but who have become trapped in a dream state paradox instead. Your decisions imply a failure of orientation, which reflects negatively on the standard orientation protocol.
กระป๋องมัน เปิดแตกเมื่อกี้นี่เราเข้าไปใน กระป๋องได้ไหม <laughs> ถ้ามันใหญ่ขึ้นเนี่ย ฝากระป๋องมันเปิดปะ
You will
เห็น
ไม่เปิด
rectify this
รั่ว
ไม่เปิด
failure immediately.
เก็บ
เป็นเอฟเฟกต์เฉยๆใช่ไหม
ใช่
โอ้แย่จัง ไม่ <chuckles> ใช่ท้องส้มนึกถึงเกมนั่นไอเกมไอไอที่ว่าเราเล่นเป็นเราเป็นเด็กอะผจญภัยแล้วนะส้มกระโดดเข้าไปในปอกกระป๋องน้ำอัดลมอะ
นะเกมไหนไอ้กราวอะไรนั่นปะ
เกม Ground
ใช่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 เห็นกระป๋องแล้วแบบนึกถึงไงเอาทอยครับทอยเอ้ยเอ้ยมันมีไอ้นั่นอีกแล้วเราหยิบออกมาได้ปะวะไอ้ตัวไอ้นั่นอะไม่ได้ครับไพรเวท
ใช่ นั่นไงไปต่อได้เอาไปต่อเฮ้ย
เอ้ยมีอีกอัน
เฮ้ย
เฮ้ย <chuckles> เอ้ยไปได้ไหม
มันบอกให้ไปลงรูนู้นด้วยนะ
ก็บอก ใช่กลับทางนี้ไปไม่ได้แหมก่อน do not cross
อะไรของมึงเนี่ย
มันบอก do not cross แต่เราไปไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าไปได้
ไม่ได้
โอ้เอามาใกล้ๆหน้าเราจะได้ใหญ่ๆจะเป็นไฟพลังใหญ่
ทำไมมันเล็กลงเรื่อยๆวะอย่างนี้ก็ได้
ปลายประตู เดี๋ยวนะ แบทแมน
Professional tip: the average adult can only withstand three to five dreams per night.
ทำไม เซฟ <laughs>
Once this threshold is eclipsed by entering more dreams, your mind will suffer an explosive mental overload, reorienting you for the emergency exit protocol.
ได้
Please subject yourself to explosive mental overload.
เออ จริงๆเกมนี้มันฟัก มันเขาเรียกอะไรนะมันเล่นเล่นกับสมองเรามาก <chuckles> ไปไปมาเดี๋ยวจะมึน
ปัด
เบี้ยว
ปูหรือเปล่าเนี่ย
การเบี้ยว อืม
หึ
อืม หยิบได้ไหมหยิบได้ไหมตอนนี้มันยังเป็นรูปร่างดีๆอยู่
ได้
โอ้ ถ้าพูดคำหยาบเกมนี้แม่งโคตร mindfuck เลย <laughs> เอามากๆ
อ่ะ
What? ยกขึ้นได้ป่ะไอ้ตัวที่มันไอ้นั่นมันนอนทับอยู่อะไม่ได้ใช่ป่ะ
ได้
What? <chuckles> What?
อะไร ต้องการอะไรวะ
อ่าคือเราต้องไปจะไปที่ประตูนั้นให้ได้ใช่ไหมแต่เราต้องเหมือนดึงดึงไปดึงมาทำแพลตแพลตฟอร์มป่ะให้เรากระโดดไปตรงนั้นได้อะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่แต่ว่ามันมันแค่นี้ก็น่าจะได้แล้ว
เออ
มันทำทำไมตั้งเยอะตั้งแยะวะ
หรือว่ามัน หรือว่าเราขึ้นไปข้างบนได้ป่ะไอ้ตรงหน้าต่างนั่นน่ะ <coughs> แบบหาเรื่องให้เราปีนออกไปเลยเอาอีกแล้วเหรอ <chuckles> แต่ต้องว่ามันเป็นมันเป็นกระจกนะ
มันไม่น่าจะปีนได้อะ น่ามีเลยไปดีกว่า
<chuckles> แตะตลอด
Please note that a reluctance to volunteer for the risks associated with explosive mental overload implies a misunderstanding of all other solutions, all of which are far more traumatic and likelier to result in catastrophe.
Jenga เออไม่ใช่อันนี้มัน Palette โอ้ มองตอนแรกนึกว่าเป็น Jenga
I am not capable of suboptimal suggestions. Please exit this dream as soon as possible.
อ่ะ เล่นกูแล้ว
ทำพื้นที่เอียงๆนะ <chuckles> ไม้กระดานพลาดไปอีกแล้ว เอ้ยอะ โอ้กระจอก อันนี้กระจอก
อ่ะ
แตก
แค่นี้เหรอ อ่ะ เอ้ยไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้สำรวจต่อ
อ้าว
ฮะ
นี่คือสูงไปเหรอ
มันมันตกลงมาแล้วมันก็ ก็มาตรงเนี้ย
มันเหมือนห้องมันเหมือนมันเหมือนห้องเดิมเลย
เอาขึ้นไม่ได้ด้วยเนี่ย อะไรมาปีนเหรอ ไม่ไปทางนี้วะ อ่า
ลิฟต์
เออส่งป่า เนี่ย Dream Layer of Mine ไม่มีอะไรให้ไป อ้าว นี่หยิบไม่ได้ด้วย ยังมีความพยายามหาอะไรมาปีน
ไม่ได้เลย
นี่ ไป ก็โหลดยาวไว้ แล้วว่าเรา Inception ฝันอยู่
<chuckles> เออใช่ใช่อารมณ์หนังอารมณ์หนัง Inception
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and despite touring the Waterfall Serenity Zone in the previous section you've just completed, you may still be experiencing feelings of worthlessness and self-doubt.
มันแนะนำตัวเองไง เป็นเทปหลายๆอัน
Why do I feel like everything is going wrong, even when the sun is shining?
ไอ้วันนี้
เฮ้ย ทำไมมัน อยู่ๆก็ดูหลอน
ปัก ไอ้เหี้ยขนลุกเลยสัตว์ ชิบหายแล้ว โอ้โห
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็ใช่แล้วหลอนแล้วเนี่ยภาพอย่างนี้ดูดิ
เด๋ยว
การไม่มีแสีง
เจ็ดเป็ด
เมื่อกี้ส้มอ่านไม่ทันที่มันพูดอะไรเทปมันพูดอะไรเกี่ยวกับ Shining Shining ส้มเลยนึกถึงหนัง The Shining เลยแบบ <laughs> จะมาหลอนๆแนวนั้นเหรอวะ
ไม่มีหรอก ของวะ
จะหนีแล้วจะชิ่งแล้วอ่ะเจอฉากนี้เขาจะชิ่งแล้วอ่ะ
ไอ้สัตว์
ตามรอยเลือดไป
เอ อ จริงๆคือคือผมรู้แล้วผมรู้ spoil แหละแต่ว่า มาเล่นเองแม่งก็แบบ ก็ feel
ฉากทำดี
ไปทางไหน
โอ้ไอฉากนี้นี่เองไอที่ส้มดูไออะไรนะไอวีทูเบอร์ญี่ปุ่น
เอ้า อุ้ย ป้องไต
ก็แบบแม่งหลอน
อันนี้ตกใจจริง มันไม่ได้เข้าประตูแล้วมันปิดประตูใส่เลย ดูโฮโลไลท์เล่นแล้วแม่งกรีดการ์ดที่ผ่านแล้วโคตรฮา
ไอตอนฉากนี้แหละ
แต่ว่า แต่เอาจริงๆมาเล่นเองมันก็ขนลุกแล้วเนี่ยคือแม่งแบบ
หยิบหยิบไฟสาดหาทางออกได้ไหมมันหรือ
ไม่ได้มันหยิบไม่ได้
อ๋อ มันตายตัวใช่ป่ะ
อ่า มัน มันไม่มีไอคอนให้หยิบ
อ๋อ
อะไรวะ มีอะไรอ่ะ
ไม่มีครับ กลับทางเก่ากลับทางเก่า เฮ้ยเขาได้อยู่กลับทางเก่ามันหลอนเราหรือเปล่า ประตูก็ปิดไปแล้วด้วย
ไม่ได้มันมันมันออกไม่ได้ด้วย ก็ไม่มี
ไม่มี ไฟก็หยิบไม่ได้ อ้าวอ้าวเฮ้ย
อ้าว
ไม่ถอยได้เรื่อยเหรอ
อายุ อ่านี่ เออ ไหน อ่า
อ้าวประตูเปิดไม่ได้บอก
ไอ้มันเนี่ยตายได้ได้ ไดเอทไอสัตว์
ไดเอท <laughs> ได้ได้ได้
จำได้ไดเอทโซดา อุ้ย
อืม อารมณ์เกมเปลี่ยนมากเลยนะตอนนั้นตอนนั้นแม่งโคตรสัตว์
The fuck
เดินอ้อมใช่ไหมตรงอ๋อตรงนี้เห็นเป็นหลุม
อ่า
เออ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 
เออ อะ อาริโม
หมดแล้วเหรอ
อ้าว
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk more about the feelings of worthlessness and self-doubt I mentioned before. You feel this way because you want the kind of happy life you see all around you, the kind you know everyone else is enjoying.
ไอสัตว์
And that's exactly why we're here to help.
คนตีนชิบหาย หรือว่าหัวคนตอนแรกอะเนี่ย
คืออะไรอ่ะ โอ้
เห็นแม่งตีน
โอ้
อ่ะ ปิดประตูขังกูด้วย
ให้เดินเข้าไปในความมืดนะ เออโอ้นึกว่าหัวคนอีกแล้ว
<laughs> ได้ ต้องหันถอยหลังเอามันจะได้มองเห็น
Warning. You were advised to subject yourself to explosive mental overload by descending into additional dreams but have now descended into a dream within a dream instead, disorienting yourself even further. You are responsible for failing to make this crucial distinction.
ใหญ่ขึ้นวะ
ต้องจับนะ มันเหมือนกับ ไอ้ตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับฉากหลังมันมันมืดหมดแล้วมันเลยไม่มีอะไรแบบพื้นหลังให้เปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยให้เปรียบเทียบขนาด
นี่อยู่ห้องถ่ายรูปแบบเนี้ย
ไปยังไงวะ
ขึ้นข้างบนปะ
ไปไหน
เอา เอาแผ่นเหล็ก เอาแผ่นนี่กระแทกนั่นได้เปล่า กระแทกไอ้ ด้านข้างอะ เออ ให้มันใหญ่ ๆ แล้วตกใส่อะ ให้มันแรง ๆ ไม่ได้เนาะ เมื่อกี้แม่งขึ้นประกาศเตือนว่าอะไรนะ อยู่ในความทรง ความฝันแบบเป็นสำรองอะ Overload อะไรสักอย่างอะ ส้มก็อ่านไม่ทัน ตรงนี้ก็ออกไม่ได้ เฮ้ย โอ้โฮ เอาไฟมาเปิดช่องทาง ไอ้หยา มี มีอะไรอีกไหม? โอ้ ยกเข้ามาได้เปล่า ไอ้ตรงนี้ เออ มาเป็นไฟ
เข้าใจเล่นกระดาษนะ
เกมมีหัวกะโหลกเลย
ก็ ก็ มันครีเอทิฟดีอะ เลดโซดา
อ้าว
ครับ
ใช่
เป็นกระจกกระแทกกระจกแตกใช่ไหม? <chuckles> มัน เออ What? ฮะ ทางตัน
อะไรวะ
ไอ้ไฟสีแดง ๆ มันสะท้อน สะท้อนฉากฝั่งตรงข้ามเปล่า แบบเอามาใกล้ ๆ ประตูแล้วให้มันแสง อะไรเงี้ย ไม่ได้ ไม่ ไม่ไปเนาะ ไม่มีอะไรเลย แสงเข้ามาแล้ว
นี่
นั่นไง โถ
ไอ้
Did you know that unintentional multi-dream layering occurs in less than one percent of patients? This correlates strongly with the ninety-nine percent of patients who are able to follow simple instructions from the standard orientation protocol.
บรรยากาศและ แถมมีมีดด้วยนะ มีคนทำซอสหกด้วย
เหี้ยแม่งเราชิบหาย มาเล่นเองแม่งยังขนลุกเลยอะ
ตอนนี้นั่งดูใน Discord อันนี้ดูใน Discord นี่กำลังสงสัยว่าเป็นเพราะเกมมัน delay หรือเปล่า มันดึงเข้าดึงออก หรือว่ามือ หรือว่ามือมิกสั่น <laughs>
<chuckles>
อีเดียเห็นไหมอีเดียไอเดีย
อีเดีย <chuckles> อีเดีย <chuckles> อ๋อ ไอเดีย <chuckles> ก็อ่านตามเธอนะ อีเดีย <chuckles>
เฮ้ยมันเป็นถังสีเห็นไหมที่เลือด
อ๋อ เราคิดแง่ดีเกิน
เกมแม่งเล้า
เราคิดในแง่ดีเกินไป อืม
แม่งลากมาซะยาวเลย
อย่าลืมไปรับเกมเกมถูกนะเอ้ยเกมฟรีนะ
เกมอะไรอ่ะ
เกมอะไรจ๊ะ
ไอเกมที่ผมแปะใน Discord อะแม่งแจกตัวแบบ Complete Edition ด้วยภาคแรกอะนี่ใช่นี่โอ
อ๋อนิโอนะ
ใช่แม่งแจกตัว
โอ้
Complete อะ
เกมเหี้ยไม่เล่น
เกมสไตล์ Dark Souls ใช่ไหม
ใช่ใช่ส่วนอีกเกมหนึ่งน่าเล่นกว่า
อืม
อีกเกมมันเป็นอินดี้เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเครื่อง
มันเป็นชื่อเกมชื่อ Shelter อะไรสักอย่างอะอืมใช่มันเป็นเกมอินดี้
อืม
ไอ้เกมนี้มันนานกี่ชั่วโมงแป๊บเดียว
เกมไหน
เกมเนี้ย
ไอ้ไอ้เนี่ยนะไม่รู้เหมือนกันครับเพราะส้มเคยส้มส้มดูการ์ตูนเล่นไอ้ YouTube ที่ชื่อการ์ตูนนะนะเขาเล่นเขาเล่นแค่ part เดียวเองมั้งหรือสอง part แล้วเขาเล่นไม่จบ
อ้าว
เนี่ยบ่งบอกบ่งบอกสุด
ที่ส้มดูเขาเล่นเขายังเล่นไม่ถึงตรงนี้เลยการ์ตูนวะการ์ตูนหรือดีเลส้มจำไม่ได้
ๆเขาไม่มีเด็ก
โดนยึดไม่ให้ไม่ให้หยิบด้วย
เขาไม่มีเด็กออกบอร์ดเด็กเอ้ย
ตอกขาเรียบร้อย ไงล่ะเฮ้ยกดปรับเวลาได้ด้วย
สงสัยอ้นต้องปิดสักดิสแล้วล่ะเกมกระตุก
เหรอส้มก็เตรียมชิ่งแล้วเหมือนกันมามาแล้วง่วงง่วง
ใช่ นะ
งั้นเดี๋ยวปิดปิดไลฟ์ก่อนเลย
ก็ยัง เอ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่มัน Windows นึกถึง Windows สมัยเก่าที่มันตอนมัน error
<laughs>
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยว error
จะ blue screen ใส่ไหมเนี่ยที่มาละเห็นแล้วอยาก
เออสักพักเดี๋ยวสักพักเดี๋ยว
กด
blue screen <laughs> ไอ้ spawn ผ่านหน้ากับ
อะไรวะ
blue screen blue screen คาไลท์
หยิบไปไม่ได้ด้วยนะมันกดแล้วไม่ไปเรื่อยๆอ่ะไอสัตว์
ไอ้ที่มันบอกไม่ให้ไป
<laughs>
งั้นก็แปลว่าต้องทางอื่นแล้วล่ะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไง
นี่ไงแหมก็จะจะ blue screen คาไลท์นะ
ไอ้มันยังกดได้อยู่
<giggles>
Attention!
อ๋อ Shelter
Doctor Pierce requires you to note the following risks of
อืม
แต่แต่ส้มเห็นภาค
dream overexposure.
เฮ้ย
สองนะ แต่ส้ม รู้สึกส้มชอบภาคแรกมากกว่า
Significant memory loss, both quantitative and qualitative,
ส้มชอบดีไซน์ ดีไซน์ ไอ้การ์ตูนอะแบบเนี้ย
hallucinations of dreaded or annoying objects,
ส้มเห็นภาคสองมันทำเป็น ทรี ดี อะ มันไม่ ค่อยไม่
unrealistic beliefs about the lengths of hallways,
ไม่ดูดูไม่น่าสนใจ เท่าไร
and other side effects which have not yet been discovered or which cannot be understood.
มันก็คือ มันก็อัปเกรด
เสียงนาฬิกาอยู่นะวะ
เย่
อ่ะ
โอเคไลมิกยังไม่มีปัญหาแล้วเนี่ย
คุณ <chuckles> แก้ไขอะไร <chuckles> Spawn ไม่รู้อยู่เลย นี่ไง
เอ้า
เฮ้อ Right click to return
ไอ้อี ไอ้ วะ
คลิกขวา
ทำไมอ่ะ
หมายถึงยังไง หมายถึงยังไงคลิกขวา
เดินไปไหน
ถ้ามันเขียนว่า Right click to return
อ๋อ
อ๋อ เพราะทุกครั้งที่กดคลิกซ้ายหยิบมันจะ spawn อันใหม่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็คือปริ ไอปรากฏการณ์อะไรนะไอ
เฮ้ย
overload เฮ้ย ข้างหลังฉากนั้นมีอะไรอ่ะ ต้องดูแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเลย
หลอกเลย
เฮ้ย แต่หน้าต่างหยิบได้ไหม ไอช่องเหมือนช่องแอร์
ได้
อ๋อ แย่
ไปเดิน ใช่ไหม
<chuckles> ถ้านาฬิกาปลุกในบ้านมีเยอะขนาดนี้ก็ว่าตายแน่นอน
ลำพังมือถือ
ตอนมันตอนมัน
กูก็
เอ๊ะ
ปลุก
พอ
อย่างไร
อะไร
เอ๊ะ
มันกดได้นะ
มานี่อ่ะ
ผมหลุดไปนู่นแล้ว
ไอ้เชี่ย
ตับไม่ได้แล้วอะ
เรามันรู้ว่าเราเล่นบ่อยไง
เฮ้ย เออ ฮะ
แอปเปิล เขาบอกว่าอะไรอะ
ไอ้คิด อีกแล้วเหรอ
เราให้ก๊อปไป
อ๋อ อ๋อ คือ คือ คืองี้ มิก มิก มิกหยิบไปไว้ที่อื่น หยิบ หยิบไว้ที่อื่นได้เยอะ แล้วไปกดคลิกขวาที่ ที่ของที่ตรงที่หมุนตรงอื่น มันจะกลายมารวมตรงนี้แทนป่ะ อ๋อไม่ใช่
ใช่
มันจะมารวมตรงตำแหน่งเริ่มของมันเนาะ
ใช่
เอาแล้วงี้จะจะ
ทำให้ ทำให้มันใหญ่จนมันตกลงมาแล้วกระแทกกระเด็นออกได้ไหม
เย้เย
เฮ้ย
้
ไงล่ะ
อะไรวะ อ่ะ
ใช่อันนี้มันมีเชือกกั้นด้วยนะ
มันมีพัดลมเป่าด้วยอะ
เป่าไปไหนอ่ะ เป่าเราอ่ะเราก็ไม่อ่ะ
เป่าไอ้นั่นเปล่า ไอ้ ไอ้มะเขือเทศให้ไปติดกำแพงหรืออะไรเงี้ย แล้วกระจายเป็นสีอะไรอย่างงี้ป่ะ
ทำไมมะเขือ
หยิบยังไม่ได้เลย
แอปเปิลนะ คือกดคลิกหยิบค้างไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ให้มันปลิวอยู่มันปลิวไปไหนฮะตกเหรอ
ตรงนั้นมันมีอะไรวะ
อ๋อ แล้วตรงบันไดข้างบนนี่มีอะไรครับ
อันนี้เป็นรูแล้วล่ะ โอ้
เฮ้ย โอเค
สรุปว่าไม่ใช่มันให้ขึ้นนั่นแหละ
<laughs> แต่ตรงข้างหลังนั้นมี
มันดับ เออ
อ๋อก็มา
เฮ้ย เมื่อกี้ทำอะไรส้มดูไม่ทัน
มันมันต้องอยู่มุมอย่างเงี้ยให้มันแบบมันเด้งออกมาพอดีอะ
โอ้ ใช้มุมมอง โอ้โห
Warning, Doctor Pierce is frantically submitting numerous spelling and grammar mistakes into the standard orientation protocol in a desperate attempt to counsel you. I have no subroutine to correct these errors, but I cannot compromise the integrity of the standard orientation protocol.
เหมือนเรากำลังจะ ตายเลยวะ
You will not receive these messages. They would not make sense regardless.
ที่คลินิก
โอ้
ก็ไม่มีอะไรไปเลย แก๊กๆไง เสียงสปอนของ
<chuckles>
หยิบไม่ได้ปลาวินเสิร์ต
Attention, Doctor Pierce continues to input significant errors. I will interpret his basic ideas.
อะไรวะ
Hello, my introductions are redundant. I am a real doctor who went to doctor school. V R has never been a mistake.
กดตู้ออกมาตู้
I can help you, but I also do not know how. Transmission ends.
ไม่ได้ออกมาเป็นน้าออกเป็นตู้ ไปด้วย <laughs> โอ้
Hello, name is my Pierce Doctor Glenn.
ว้าย ต้องชิ่งแล้วไปนอนแล้วง่วง
To the Somnasculpt Welcome Experience,
ครับ
เจอกันจ้า
team of your care leader
ครับ
โอเค ครับ
patient years ten development. Conditions struggle you whatever with? Professional invention.
อันนี้ไงต้องเอาหด
Edge science with cutting
แต่จำได้ว่ามันก็อีก
ย่อ
tomorrow can bright.
อีกไกลอยู่นะ ว่า กว่ามันจะจบอะ
And buts, no ifs or look good.
ผมมันนานอ่ะเนี่ย
นานอยู่นะ
และ gameplay นี่คือกำลังตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่า เราโดนจับมาทดลองเหรอ
เหมือนเราเราอยู่ในฝันอะ เราติดอยู่ในฝันอะ
อ๋อ ไอ้รูปเมื่อกี้ใช่ไหมที่มันเขียนว่า Sleep Clinic ใช่ไหม
เออ โอเค เดี๋ยวจบไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ จำได้ว่ามันอีกนานอยู่
อ่า มันวนลูปแปลกๆไง
นี่มันจบ save save แล้วออกเลย
อ่า save มันก็ได้
ออกเกมมันด้วย
อ้าว
ปิดไลฟ์เลย
<laughs>
กันเดี๋ยว
โอเค ครับผม
บาย
แต่